เมนูต้มกระดูกหมูผักกาดดองแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าทัย japan ค่ะ วันนี้จะมาทำต้มกระดูกหมูอ่อนใส่ผักกาดดองค่ะ ทำแบบง่ายๆสไตล์ของป้าทัยค่ะ เมนูนี้วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ กระดูกหมูอ่อนหั่นพอคำ 350 กรัมค่ะ ผักกาดดองล้างน้ำให้สะอาด 2 ครั้งบีบน้ำออก 400 กรัมค่ะ กระเทียมบุบ 3 กลีบค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ ป้าทัยจะนำกระดูกหมูแช่น้ำใส่เกลือทิ้งไว้ 20 นาทีเพื่อทำความสะอาดกระดูกหมูค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมหมูใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วล้างให้สะอาดและพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นนำน้ำใส่หม้อเพื่อต้มกระดูกหมูให้นิ่มค่ะ ต้มประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้ป้าทัยใส่น้ำลงไป 6 แก้วก่อนค่ะ แต่ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้ค่ะ ปิดฝาพอน้ำเดือดก็ใส่กระดูกหมูลงไปได้เลยค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้น้ำเดือดอีกทีแล้วคนได้ค่ะ และคอยตักฟองทิ้งด้วยนะคะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ พอน้ำซุปเริ่มใสก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ต้มประมาณ 30 นาทีนะคะ กระดูกหมูนุ่มแล้วใส่ผักกาดดองลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นต้มต่ออีก 20 นาทีค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มงวดลงเราก็เติมน้ำลงไปอีกได้ค่ะ พอครบ 20 นาทีแล้วลองชิมดูก่อนค่ะ เติมเกลือปลายช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปเกือบช้อนโต๊ะก่อนค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมดูอีกทีค่ะ จืดไปนิดนึงเติมน้ำปลาอีกหน่อยค่ะ เพื่อนๆก็ชิมแล้วค่อยๆปรุงรสนะคะ เพราะขึ้นอยู่กับว่าผักกาดดองที่เราใช้ว่าเค็มมากเค็มน้อยขนาดไหนค่ะ